จ้าสวัสดีจ้า เจอกับยายท่งหลงทางอยู่เด้อจ้าเด้อ ยายท่งสิพาเฮ็ดหยังก่อไฟนึ่งปลาจ้ะ ปลาใส่หน่อข่าจ้ะยายท่งปอกไว้ ขาวสะอาดบ่ <laughs> จ้ะยายท่งก่อไฟก่อนจ้ะ บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกับข้าวจ้ะมีแต่แนวเดี๋ยวจะเห็นยายท่งบ่เนาะจ้ะ เห็นตั้งแต่ไอ้ครึ่งโตบ่ ต้องขออนุญาตตั้งกล้องใหม่กันเด้อจ้ะเด้อ เป็นจั่งใดเนาะจ้ะเห็นบ่ ยายท่งขอตั้งกล้องใหม่จ้ะ บ่เห็นยายท่งจ้ะ ฮกเลยเด้อจ้ะเรือนยายท่ง นึ่งปลาจ้ะ นึ่งปลา หน่อข่านี่ล่ะ สิก่อจะไฟติดบ่เนาะ ควรละจ้ะ นี่จ้ะปลายายท่ง ปลูกตะไคร้ไว้แล้วจ้ะ ยายท่งสิเอาใส่หวดจ้ะ ยายท่งสิเอาปลาใส่หวดเลยจ้ะ ยายท่งก็สิห่อ ห่อด้วยหน่อข่านะจ๊ะ เอาหน่อข่าลงไปก่อนจ้ะ หน่อข่าลงไปก่อนจ้ะ เสร็จแล้วก็ใบกะเพราใบอีตู่ไทยเฮาล่ะจ้ะ ผักแนวอื่นยายท่งก็มี แต่ว่ายายท่งสิถ่าลวกทีหลังจ้ะ ยอดผักอีหุ่มจ้ะ ยายท่งสิถ่าลวกเอาผักนะ อันนี้ก็ใบกะเพราห่อลงไป เสร็จแล้วก็เอาใบตะไคร้ลงไปรองอีกจ้ะ เสร็จแล้วก็เอาปลาจ้ะ ปลาที่เฮาเฮ็ดไว้จ้ะ ลง มันจั่งสิดับคาวเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งสองโตยายท่งก็กินบ่หมดดอก ตัวปลาบ่ลืมเนาะ เสร็จแล้วยายท่งก็ตะไคร้ ตะไคร้จ้ะ บ่หัวตะไคร้ ตะไคร้ลง ตะไคร้ที่เฮาปลูกไว้ เอาลง เสร็จแล้วยายท่งก็สิเอาอีตู่ไทยเฮานี่โปกหน้าอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ แล้วก็หน่อข่า นี่ หน่อข่ากับใบตะไคร้ลงอีก นี่จ้ะ เป็นว่าเสร็จพิธีเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ นึ่งปลาแบบง่ายๆ ของยายท่ง ยายท่งก็สิตั้งเตาเลยจ้ะ ฝาหม้อปิด อ้วน ยายท่งก็เป็นหวัดบ่เซาจ้ะ ไปลกหญ้ามื้อนั้นล่ะเป็นหวัดอย่างแรงเลย ควรอูดพี่น้องละจ้า จ้านี่ผักที่ยายท่งสิลวกนำทีหลังเนาะจ้ะเนาะ ยายท่งสิมาทำความสะอาดเขาก่อน มาเลือกยอดเลือกหยังเขาก่อนจ้ะ เสร็จแล้วก็สิไปล้าง ได้ยินเสียงยายท่งบ่เนาะจ้ะยายท่งเจ็บคอเทิงเจ็บคอเทิงไอจ้ะเทิงเป็นหวัด เสียงอยากคอยแน่จ้ะเด้อ ผักหมู่นี้ยายท่งสิลวกเอาจ้ะ ยอดผักอีหุ่มจ้ะ ยายท่งเป็นคนมักกินผัก ผักอีหยังยายท่งก็กินเป็นหมด กินข้าวแต่ละมื้อ ต้องให้มีผักจ้ะ แม่นสิมีหยังก็ตามอย่าขาดผักจ้ะมีน้อยๆก็ยังดี ยายท่งชอบกินผัก เฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะกับข้าวแบบบ้านๆหมู่เฮาเนาะ ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะวิถีชีวิต ของลูกอีสานหมู่เฮาเนาะ ก็กินของส่ำนี้ล่ะจ้ะ ก็ถือว่าเลิศแล้ว ถือว่าเลิศแล้วจ้า คือบ่เห็นหลานน้อยกวนว่าติ ตาท่งพาหลานไปไอ้นั่น ไปเล่น เลาะไปเล่นท่งจ้ะ บ่แม่นมาแล้ว <laughs> เสียงมาแล้ว มาแต่ไสลูก
หนูมาแต่มานา
มาแต่มานา ม่วนบ่ไปเห็นอะไรมั่ง
หนูไม่เห็นขี่ได้มาก
เห็นขี้เหล็กมา คือบ่เก็บขี้เหล็กมาต้มล่ะลูก หวัดดีครับก่อนอย่าบังกล้องแม่ เห็นบ่แม่ทำหยังนี่ หวัดดีครับก่อนอย่าไปใกล้ลูกออกมา
ฮะ
ออกมาเร็วๆเออ
กดตัวนี้ใช่ไหม
เรียกพ่อเรียกพ่อออกมา อย่ากด อย่ากดออกมาลูก
โอ้ ยอันว่าถอยกับ
เบซี่ครับ อย่ากดลูกมาออกมา
จะกดได้กดเนี่ย
โอ้ยอย่ากดของแม่ติเนาะ
ไปเบิ่งตูนไปเบิ่ง
มัน
มาฮอดก็
ตูน
เล่น
กวนเลยจ้ะ
ไปเบิ่งตูนเนี่ย
มันเล่นไอ้บ้านนี่
โอ้ยผักผักผัก
เป็นกับหมู
มาฮอดก็มากวนเลย เขาว่าเขาไปเล่นทุ่ง
เอาไว้แม่ต้มให้กิน
อันนี้ก็กับหมูกินไอ้บ้าน
เออมันยังไม่สุกมันยังไม่สุก
เราไม่ได้กินหมูจะเป็นแม่เรา กินตัวนี้โตแม่
เอาทิ้งนี่
อะไรได้อะไรมา
เป็นไอเดียกันมันแดงเนี่ย
เอาทิ้งมันจะทางเจ้าของมันยังไม่สุกมันยังไม่สุก
นี่
ให้มันสุกก่อนเอาเก็บไว้น่ะ มามามาไปเบิ่งตู้
เอาไปใช้เอาไปใช้กับกะ
เออไปตะกร้าไปไหนก็ไป
เจ็บไหม เจ็บไหม
ฟืนก็มีแต่ฟืนน้อยจ้ะ เพราะว่าไม้ยูคาเพิ่นตัดอยู่คงทง ลอกคลองจ้ะ บัดบ่มีคนเอา ยายท่งก็ไปหาฟันมาไว้จ้ะ ไว้นึ่งไว้ต้มเนาะ น้อยก็ซ่างมันก็นั่งคอยจุเอา เสร็จแล้วจ้ะ
ไปหยังเท้า
เหลือตั้งแต่ ล้างจ้ะ ล้างเสร็จแล้วจะลวก ให้ปลามันสุก ยายท่งก็จะไปล้างแล้วก็มาลวกในก้นหม้อนึ่ง ก้นหม้อนึ่งเฮาล่ะจ้ะ <laughs> ง่ายๆเนาะ ต้องล้างก่อนจ้ะ แม่นสิเปื้อนบ่เปื้อนเราก็ต้องล้างก่อน เพราะว่าขี้ฝุ่นมันมีอยู่นำต้นไม้อยู่แล้ว เบิ่งกันไปแล้วก็คุยกันไปเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ยายท่ง ชีวิตยายท่งก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ ชีวิตแบบง่ายๆ เรียบๆ อันนี้แล้วก็คิดว่าสิไปนาอีกคือเก่าจ้ะ สิไปหลกหญ้า มื้อวานบ่ได้ไป ไข้แฮงจ้ะ ไข้หวัดแฮงก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยนอนอยู่เฮือน บัดนี้ฝนมารินตกอีก มื้อวานยามเช้า มันก็เลยไข้บ่เซาบ่ส่วง มื้อนี้ยายท่งก็สิไปใหม่ เฮ็ดได้ก็เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้ก็แล้วไปเนาะจ้ะ หากสิไป เฮ็ดได้น้อยก็สิไปตามน้อยล่ะจ้ะ ตามแฮงเนาะ ถ้าบางเทื่อมันเหนียวมันก็เฮ็ดบ่ได้จ้ะ ยายท่งก็สิไป วิถีชีวิตของคนบ้านๆ หมู่เฮามันก็ส่ำนี้ล่ะ ออกจากไปไร่ไปนาเนาะ หมู่เฮาเป็นชาวนาเนาะ ไปไร่ไปนา เฮ็ดกินเฮ็ดอยากแล้วก็ไปไร่ไปนา ไปทุ่งไปท่า ถ้าฝนตกลงมามันก็พอได้ไปไส แต่สำคัญมันแล้ง ที่มันแย่ ถ้ามันมีฝนรินมาใส่เนี่ย เฮาก็มีจิตใจไปนั่นไปนี่ มันซุ่มมันเย็นมันก็ยังมีเนาะ ไปป่าหาหน่อหมอกหน่อไม้มันก็พอปรุงจ้ะ อันมันแล้งมันก็บ่ปรุง จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ คลิปหน้าก็พ้อกับยายท่งใหม่เด้อจ้าเด้อ หาจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายท่ง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาติมาชมเนาะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับคนที่กำลังสิเข้ามาติดตาม หรือว่ามาติมาชม แวะเวียนมาหายายท่งก็ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณทุกท่านเลยจ้ะ เท่านี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ จบคลิปส่ำนี้แล้วเนาะจ้ะนะ จั่งใดก็อย่าลืมยายท่งหลงทางเด้อจ้ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเด้อจ้ะเด้อ จ้า